ไอออนเนี่ยทักมาหาผมเยอะมากโบนัสอะเป็ดโบนัสอะโบนัสอะโบนัสอะโบนัสหน้ามึงอะหลับตา หลับตาแล้วเอาออกมาสองมือ โอเคครับผมก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับ น้องๆครับน้องๆหลายคนคงแปลกใจใช่ไหมครับว่าแบบเฮ้ยสถานที่แม่งแปลกว่ะ พนักงานใหม่ผมครับทุกคนแต่ยังไม่ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวรอทำคลิปทีเดียวอันนี้เป็นแบบเออน้องเขาแบบย้ายของเข้ามาครับผมยังไม่ให้ดูคือวันนี้ครับทุกคนวันที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนเนี้ยครับเป็นวันที่สองมกราคมนะครับเวลาบ่ายสองคืนเพิ่งผ่านปีใหม่มาใช่ไหมแล้วแบบเมื่อวานครับวันที่หนึ่งเนี่ยไอออนเนี่ยทักมาหาผมเยอะมากทักแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงจนกูไม่ได้นอนอ่ะทักมาว่าอะไรรู้ป่ะไม่ได้ Happy New Year นะโบนัสอะเป็ดโบนัสอะโบนัสอะโบนัสอะโบนัสหน้ามึงอะแต่ผมก็เข้าใจออนนะครับคือผมเนี่ยไม่ได้ให้เงินมานานแล้วครับประมาณสามเดือนถ้าไม่นับวันเกิดกับวันรับปริญญานะวันเกิดมันเนี่ยผมให้มา สองหมื่น วันรับปริญญาเนี่ยผมให้หมื่นนึงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานผมผมไม่ได้ให้มันเลยครับทุกคน <laughs> วันนี้ครับทุกคนวันนี้ผมก็เลยจะมาให้เงินไอออนเป็นโบนัสนะครับเป็นเงินทั้งหมดประมาณ สามหมื่น บาทคือตัวกูก็ไม่ค่อยมีเงินหรอกช่วงนี้เออแต่ผมก็ต้องให้มันครับเพราะว่ามันช่วยผมเยอะเดี๋ยวจะไปกดก่อนแต่ว่าครับทุกคนเราจะไม่ให้มันง่ายๆคือผมเนี่ยจะหลอกมันครับผมเนี่ยจะไปแวะเซเว่นแล้วก็ไปซื้อข้าวสารแล้วก็แบบหลอกมันนะเออเนี่ยข้าวสารเป็นของขวัญปีใหม่เป็นแบบโบนัสอะไรอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเซอร์ไพรส์มันเนาะแบบเออเนี่ยสามหมื่นบาทนะกูเดาเลยนะกูเดาเลยมันต้องบอกว่าทำไมให้น้อยจังวะเดี๋ยวพวกมึงคอยดูพวกมึงคอยดูได้เลยไอ้แม่ย้อยอ่ะเดี๋ยวแรกเดี๋ยวผมช่วยน้องขนของก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันพาร์ทออนครับเจอกันทุกคนนะครับน้องเต้ยที่แบบเพิ่งมาใหม่แบบมาถึงก็แบบให้ของขวัญปีใหม่แล้วอะไอออนไอสัตว์มึงเนี่ยกูมานานมึงให้ของขวัญกูเลยเหรอก็ขอบคุณนะครับตอนนี้นะก็ยังขนของครับสู้ๆนะครับ
ครับผม
ฝากวิวด้วยวิวให้เยอะ
ขอให้ปังๆนะครับอย่าต้องปังกว่าเดิมฮะ
โอเค สาธุครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดเตรียมแผนซื้อของมาเรียบร้อยแล้วอย่างแรกนี่เลยครับทุกคนข้าวหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับเวลาแบบถึงงานสำคัญอะไรไม่ว่าจะเป็นวันเกิดคนนี้คนนู้นคนนั้นผมจะซื้อข้าวให้เสมอเพราะอะไรเพราะข้าวมีประโยชน์ครับทุกคนคือผมบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาวันเกิดเนี่ยถ้าเกิดมีคนให้ของขวัญอะไรเงี้ยผมอยากได้ของที่แบบผมสามารถใช้ได้จริงๆเว้ยไม่รู้นะว่าเออเป็นเรื่องผมไหมแต่แบบถ้าเกิดให้แบบของที่แบบดอกไม้อะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยอินอ่ะมันเอาไปแล้วสุดท้ายมันก็ต้องทิ้งครับคือผมเสียดายอ่ะคือถ้าเกิดให้มาอะไรเงี้ยเราก็อยากใช้ของเขาไงเข้าใจใช่ป่ะหรือว่าผมเป็นคนแบบนี้ผมเลยไม่มีเมียเขาสักทีก็ปีนี้ก็ใครโสดๆนะครับ เข้าแผนก่อน สามหมื่น บาทกดมาแล้ว สามหมื่น นะครับน้องๆพี่ไม่ค่อยอยากโม้หรอกว่าแบบเงินในบัญชีพี่มันเท่าไหร่เดี๋ยวพี่โชว์ก็ได้อ่ะนี่มึงเห็นเงินกูไหมมีอยู่ หกพัน อ่ะอ่ะเดี๋ยวคนแม่งพูดอีกพี่เป็ดครับพี่มีหลายบัญชีมีสองบัญชีเดี๋ยวเปิดของไทยพาณิชย์ให้ดูอ่ะนี่นี่เห็นไหมเงินในบัญชีไทยพาณิชย์มึงเห็นตัวเลขไหมไม่ได้สามหมื่นนะสามร้อยยี่สิบสี่บาทไอสัตว์จบนะไม่ต้องพูดแล้วนะว่าพี่เป็ดให้เงินพี่ออนน้อยก็กูมีเท่านี้กูมีเยอะกูให้เยอะกูมีน้อยกูให้น้อยแค่นั้นแหละแม่ย้อยอ่ะเดี๋ยวเราขับไปหาออนกันดีกว่าเจนครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมถึงที่บ้านในออนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราโทรหามันกันอันนี้มันก็ยังไม่รู้นะว่าผมมาแม่มันอยู่ว่า ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลเพื่อนทำอะไรอยู่
แต่งตัวอยู่
เฮ้ยอยู่บ้านหรือเปล่า
แต่งตัวอยู่อยู่ข้างนอกไม่
ก็เผื่ออยู่กับผู้ชายที่อื่นที่แบบเคยทำไงที่แบบโทรไปแล้วเป็ดเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับนะติดธุระอยู่อะไรเงี้ยถามก่อน
ไม่มี
กูอยู่หน้าบ้านหนึ่งเพื่อน
เอาดิ
จริงๆบอกเลยว่าวัน
มาทำไม
วันนี้คือวันที่มึงรอคอยมานานแสนนาน
เอาอีกแล้วเหรอ
เป็นวันที่มึงแบบทักท้วงกูมานานมากแบบเมื่อวานมึงก็ทักกูมาบอกโบนัสโบนัส เป็นวันที่แบบมึงรอคอยมานานแสนนานเพื่อน
ถึงก็ต้องมาถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
ต้องแบบมันต้องเซอร์ไพรส์บอกเลยครั้งเนี้ยมึงเห็นของขวัญปุ๊บมึงยิ้มอย่างน้อยต้องมียิ้มมุมปากได้เดี๋ยวกูเดินไปเลย
เหรอ เชื่อคนอย่างมึงแล้วกูบอกเลยกลับบ้านไป
เดี๋ยวกูไปรอหน้าบ้านเร็วๆเร็วๆแค่เนี้ยลงมารับไอสัตว์ กูไม่โคตรเนี่ยเลยเป็ดแต่รอหน้าบ้านมันดีกว่าบอกเลยว่าเนี่ยครับทุกคนเพราะว่าผมเอาทุกอย่างเนี่ยใส่ไว้ในย่ามเอ้ยบอกเลยครั้งนี้ไม่ต้องถือมันไม่รู้ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลยครับนั่งรอเลยครับเปิดตู้เย็นดูครับว่ามีอะไรกินมั้ง โอเคมีน้ำหิวน้ำสบายๆนะครับทุกคน อ้าว
หมาเห่ารัวเลย
ทำตาม สบายๆเพื่อนทำเอ้ยบอกหมาเงียบๆดิเดี๋ยวจับแดกกันนะแม่อยู่ปะ เอ้ยแม่ไม่อยู่อะทุกคน เฮ้ยเปิดแอร์หน่อยดิของขวัญน่าจะเอาเปล่าโบนัสอะทวงบ่อยดูบนทวงรักทวงหนา
อย่าชักช้าเลย
เอาเปล่า คือมึงบอกน้องอะนะแบบมึงทวงจริง
ทวงจริง
ทวงทุกวัน
ทวงทุกวัน
แล้วแบบผมผมเคยถามมันด้วยว่าแบบออนแบบโบนัสอะตอนนั้นเมาตอนนั้นเมาเคยถาม ออนโบนัสอะเอาอะไรสองหมื่นเอาป่ะเฮ้ยสองหมื่นเองเหรอวะ คือแบบสองหมื่นไม่พอแบบ
ไอ้เหี้ยทั้งปีไม่จ่ายมาแต่โบนัสอย่างเดียวสองหมื่นอะไรวะ
มันมันโควงโควิดด้วยมันต้องแบบมันต้อง save ตังค์เอาของขวัญเลยป่ะ
อ้าว
หลับตา หลับตาแล้วเอาออกมาสองมือมันเยอะแบงค์เซเว่นมา
จะไม่มีอะไร
เซเว่นมาตู้เอตู้เอทีเอ็มไง
จะเป็นอะไร ข้าวสารไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เอานะ
ไปเอา คนไอ้เหี้ย
ข้าวสารเอาข้าวสารนะ
คนเหี้ยซื้อก็
แม่กูแดกไม่ไหวแล้วข้าวสาร
คนอะไรไปซื้อข้าวสารมาทุกครั้งว่ามึงบ้าเปล่า มันจะข้าวสารอะไรบ่อยๆมึง
มึงเล่นแต่มุกเดิมๆไงแต่ข้าวสารมา
มึงกูครีเอทีฟเว้ยกูแบบกูคิดตลอดคิดตลอดว่าแบบเอาอะไรมาข้าวสารถ้าคือจะเอาของอย่างอื่นอ่ะไม่เอาข้าวสารหรอกข้าวสารมันเก่าแล้วเออหลับตาอยู่นิ่ง
อะไรวะ ไอ้ควาย
กลับแล้ว
ไอ้เหี้ยมุกเดิมๆเล่นมีอะไรอ่ะ
ไม่ได้ฟังก่อนมันมีความหมาย
ทำไม
ข้าวสีขาวปีนี้ขอให้ทุกอย่างแบบขาวสะอาดแบบขาวไงอะไรที่แบบดำๆอะไรเงี้ยแบบมืดๆมนๆขอให้มันแบบสว่างสวัยใช่ป่ะและข้าวกินแล้วไหมกินแล้วอิ่มขอให้ปีนี้แบบมึงอิ่มเอมกับเงินทองที่แบบมันไหลมาเทมาอิ่มเอมกับความสุขมันมีความหมายเออเนี่ยแล้วข้าวตาฉัดใช่ป่ะขอให้ปีนี้มึงแบบสัสๆดีสัสๆเห็นป่ะมันมีความหมายครับแต่มึงคิดว่ากูใช้แค่ข้าวสารเหรอ
อืม อืม อืมคิดแค่นี้แหละให้แค่นี้แหละก็ปกติให้ทุกปี
มึงไม่คิดว่ากูจะให้ ไม่คิดว่ากูใช้ตังค์มึงบ้างเหรอ
เออไม่ไม่คิดไม่เคยคิดเลย
โอ้โหกดมาอยู่แล้ว
โอ้โหเยอะจัง
โอ้โหมันหมิ่นเงินพันทุกคน
อันนี้เงินปีใหม่
ทั้งปีของปีที่แล้วเราก็โบนัสเลย
เดือนละสามร้อยห้าสิบบาท
หรือไม่พอ อืมอืมหรือยังไม่พออ่ะยี่สิบบาทเพิ่มยี่สิบห้าบาทล้อเล่น จริงๆนะ
หมดจริงๆนะ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เฮ้ยอะไรวะทั้งปีทำมาแค่นี้เองเหรอ
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มอะไรไม่กวนตูด
ไหนอะ
เอาไป
ไอ้
อ๋อ
ไม่ธรรมดาเท่าไหร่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 อันเนี้ยเท่าไหร่อันเนี้ยเท่าไหร่
เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่นี่เท่าไหร่ ไม่ ไม่มึงเท่าไหร่เดี๋ยวนับที่
อันเนี้ยไม่นับอันเนี้ยไม่นับ
นับทีเดียวไม่นับหน้ามึงอะสองพัน
นับ สามสามพันสี่พัน
สามพัน สี่พัน
สองพัน
ห้าพันไอสัตว์
สามพัน
หกพันหกพันเจ็ดพัน
หกพัน
แปดพัน
เจ็ดพัน
เก้าพัน
แปดพัน
หนึ่งหมื่น
เก้าพัน
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอ้ยอันนี้ค่ะ
ต่อ ไม่เดี๋ยวเนี้ยบอกก่อนเดี๋ยวเราถ่ายคลิปใช่ป่ะแล้วก็คืนกูนะ
ไม่ต้องตัดออก อย่าตัดออกนะอย่าตัดออกนะไอ้ไม่ได้
สองหมื่นสองหมื่นพอเปล่า
ประมาณสองไม่พอเอาไป
มันหมดแล้วเล่มที่เหลือหกพัน
แล้วโอนมา เอาหกพันก็เอา
ไอออยให้กูแดกมั่งเหลือหกพัน
เดี๋ยวกูเลี้ยงเดี๋ยวกูเลี้ยง
มึงเนี่ยมึงคิดแต่เรื่องเงินจนสิวขึ้นนะมึงรู้ป่ะทุกคนดูหน้ามึงดูไปให้กูดูมึงคิดแต่เรื่องเงินจนสิวมึงขึ้นนะ
ปลากระป๋อง ทุกคนออนสิวขึ้นเพราะว่าเป็ดชวนเล่นไพ่ดึกๆเล่นไพ่เล่นไพ่
ไม่เกี่ยวกูไม่เล่นไพ่ กูไม่ยุ่งกับมุสาวาทาเวรมณีสิกขาวัฏสมาธิยามิกูไม่ผิดศีลห้าพอป่ะสองหมื่น
ไม่พอหุยเฮียจำเชื่อหายหมดแล้วเนี่ยสองหมื่นอ่ะ
กูพูดเลยนะอันนี้กูไม่ได้พูดเนี่ยพูดในคลิปกูมีความคิดเว้ยตอนเช้าอ่ะกู
อืม
search ในเน็ตเน่ๆครับทุกคนเนี่ยตอนเช้าผม search เว้ยผมจะซื้อให้มันกู search ว่ากระเป๋าชาแนลกูจะซื้อให้มึงแหละแต่มึงแบบมึงโลภอ่ะของขวัญอ่ะมันต้องแบบเราให้ด้วยใจไม่ได้แบบมึงแบบมึงอะไรอะไรอะไรอ่ะ
อ่ะมึงเอาขึ้นมาอ่ะ
แต่มันอยากจะ
ไป search มา แม่งเอ้ย
มีอีกมีอีกมีอีกเออ
คนเราอะนะ เอ้ยเอ้ยมาทีละนิดว่ะ
ให้เดาว่ากูกดมาเท่าไหร่
สองสองแล้วแหละมึงอะก็เจออะ
ถ้าเกิดเกินสองสองอ่ะแม่งไม่อยู่ด้วยนะ <laughs> กูดีๆนะแม่ไม่อยู่ด้วยนะพ่ออยู่ว่าก็ไม่อยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวมึงให้พี่เลี้ยงอ่ะกลับไปกลับไปเดี๋ยวกูจัดการให้เอาวันนี้ต้องทำงานพักก่อนเดี๋ยวกูจัดการเองเท่าไหร่มึงคิดว่ากูกดมาเท่าไหร่
สองห้า
เอาพูดสุดท้ายเอาตอบสุดท้ายพูด
คำตอบสุดท้าย
ถ้าเกิดกูให้น้อยกว่านั้นอ่ะ
อืม
กูให้มึงอีกหมื่นหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ากูมากกว่า
อืม
กูก็คืนนะ
<laughs> เอาดิ
มึงคิดว่าอะไร อยู่ในสองถึงสี่
อยู่กลางๆสาม
ไอ้สัตว์เสือกเป๊ะได้ในเหี้ย
เอามาเพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง เอามาเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งเมื่อกี้พูดอะไรถ้ากูทายถูกเอามาเพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง
หมดตูดไอ้สัตว์ จ่ายเป็นตัวแล้วกัน
ใดๆก็ใดๆเอามาเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งด้วยเมื่อกี้คำพูดสัจจะต้องไม่สัจจะ
ชาแนลอะ
เอาเหมือนกัน
ต้องบอกน้องๆก่อนว่าเดี๋ยวผมมาซื้อให้จริงครับแต่มึงบอกน้องก่อนชาแนลอะมันมีหลายราคา
ว่า
<laughs> บอกก่อนบอกก่อนบางคนจะไม่รู้ชาแนลมันคือกระเป๋านะครับกระเป๋าแบบกระเป๋าแบรนด์เนมมันมีหลายราคามีตั้งแต่กี่บาทนะ
มันก็จะประมาณแบบหกหมื่นเจ็ดหมื่นอัพ
หกหมื่นต่ำสุดหกหมื่นหกหมื่นถึงสองแสนนะครับอ่ะ
แล้วขนาด
มึงบอกน้องๆว่าแบบมึงอยากได้รุ่นอะไรเอาแบบใจๆเลยมึงมึงกล้าขอกูก็กล้าให้มึงพูดเลยให้น้องๆเห็นว่าแบบสันดานมึงเป็นยังไง
เอาสามแสนค่ะน้องๆ
ไม่มีนะโบนัสไม่มีนะครับทุกคนโบนัสไม่มีนะครับเนี่ยแล้วพอกูไม่ให้พวกมึงก็หาว่าเฮียพี่เป็ดงกจังวะ
กูว่าแล้วมันอยู่หลังกูนะมีไอ้สัส
วันนี้วันที่สองแล้วของปีนี้เงินยังไม่เข้าเลยเดือนนี้ไม่มีงานด้วย
อืมอืม น้องๆเคยเคยพูดอยู่ว่าพี่เป็ดทำคลิปไม่ใช้เงินมั้งหรอถูกปะไม่ใช้เลยเงินอ่ะ
คือช่องอื่นอ่ะเขาเอาเงินอ่ะมาลงกับหน้ากล้องเว้ยแต่กูอยู่กับมึงอ่ะเงินกูอ่ะมันละลายไปกับหลังกล้องละลายเดี๋ยวจะแดกนู่นแดกนี่แดกนั่น
อืม อืม แดกครั้งละห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่ง เองบ่นยาวมาก
หมือให้กูพูดป่ะให้กูพูดป่ะออนน่ะเป็นคนกินน้อยแต่สั่งมาแปดอย่างข้าวมันไก่หนึ่งพิเศษด้วยนะอีดอกพิเศษไก่ทอดไก่ต้มพิเศษไม่พอมีเกี๊ยวเกี๊ยวน้ำวันไหนแบบอารมณ์แบบอืดๆหน่อยแดกเกี๊ยวปูไอสัตว์เจ้าของแดกมาม่าเมื่อวานกูกินมาม่ามาม่าเกาหลีแพงหน่อยสี่สิบบาทที่นี่แดกเกี๊ยวปูเกี๊ยวปูไม่พอสั่งโรตีโรตีเชี่ยไม่รู้สามสี่อย่างแดกอันละคำสามรสอะโรตีสามรสแดกสามอันมึงเถียงป่ะข้าวมันไก่อะข้าวมันไก่แปดแปดแปดอร่อยอะไรนักอร่อยหนาสั่งทุกวัน แดกจนกูเป็นเกาเลยสัตว์
เหมือนมึงโกรธเลย
โกรธดิ
ทำไมอ่ะโกรธทำไม
มึงบอกใช้ตังค์น้อยก็มึงก็ประหยัดแล้วก็เอาเงินมาลงกับหน้ากล้องผมบอกเลยนะว่าชีวิตเนี่ยผมก็โตแล้วผมก็ซื้อของให้ผู้หญิงเยอะอยู่แต่ผมไม่เคยซื้อกระเป๋าแบบ
ใช่เหรอ
หลักแสนกูไม่เคยซื้อของเป็นแสนเอาแพงสุดนะสองหมื่น
จริงเหรอ อันนี้กระเป๋าหรือตัว
อ่ะ
<laughs> ราคาเนี่ย
ตุ๊กตา ตุ๊กตาแบบิกอาจจะเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาเป็นตัว
ที่ที่อยู่ในกระจก
ก็แบบิกต้องตั้งอยู่ในกระจกอยู่แล้วต้องตั้งโชว์
อ๋อเราเดินได้ด้วย
เดินได้ของคิวเท
<laughs> ที่อย่างนั้นนะเสียได้ที่แค่นี้เสียไม่ได้นี่
ไม่เคยไปบอกมัน
ราคากูแพงกว่านิดเดียวเอง
คัด คัด
ราคากูแพงกว่าแค่นิดเดียวเองควาย
คัด คัด บอกก่อนนะครับว่าไม่มีการเอาคืนนะถ้าเอาคืนไปคอมเมนต์นะเดี๋ยวออนไปคอมเมนต์แต่ถ้าเกิดกูไม่ได้ให้คืนแล้วมึงคอมเมนต์บุเออ channel มึงจะไม่ได้กูบอกให้ channel มึงจะไม่มีส่วนเรื่อง channel นะครับก็
อย่ารู้มากอย่ารู้มาก
เดี๋ยวรอดูคอมเมนต์ก่อนว่าแบบน้องๆอยากได้หรือเปล่า
อืม
น้องๆอยากให้กูซื้อไหม
อืม
ต้องต้องแบบรอดูน้องๆแบบอ่า
อาถามน้องๆว่าน้องๆอยากให้พี่เป็ดซื้อให้หรือเปล่า
อ่า อ่ะครับทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยสุดท้ายนี้ไม่เอามาจะเราแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องไปลาเพราะว่าลาไปก่อนครับไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสปิดปากด้วย
เปลี่ยนบ้างนะสกปรกซื้อมาตั้งเยอะซื้อมาตั้งหกกล่องนี่ใช้อันเดียวมาสามเดือนแล้วเนี่ย
กูผิดเดี๋ยวกูประหยัดเหม็นตั้งแต่ดัดฟันมาพูดเยอะไอสัตว์ผมไปล้อมันเยอะไปเออเนี่ยฟันยื่นออกมามาไปดัดฟันมา
อ๋อมึงยังไม่ได้มึงมึง
ไม่ต้องดัดหรอกอาปากไม่ต้องดัดมาเดี๋ยวกูจัดการให้เข้าเลยบ๊ายบายครับ
ช่วยมา
แม่มาอยู่ใช่ปะ